หากดวงดาวส่องสว่างเจิดจรัส ศิลปะดังประกายแจ่มจ้า ศิลปินงามสง่าดุจดารา ประดับทั่วผืนฟ้าเฉิดฉาย ผลงานศิลปะมากมายที่ทรงคุณค่า ได้ก่อให้เกิดประโยชน์กับผู้คนมากมาย ทั้งในด้านจิตใจ ความพึงพอใจ ที่ได้ชื่นชมและครอบครองผลงานอันล้ำค่าเหล่านั้น และสำหรับศิลปินเจ้าของภาพเอง ก็ได้รับผลตอบแทนกลับคืนมา ทั้งด้วยมูลค่าของผลงานและความภาคภูมิใจในงานศิลปะที่ตนได้สร้างสรรค์และมีผู้คนชื่นชม รวมทั้งหลายต่อหลายครั้งที่ผลงานศิลปะเหล่านี้ มีเจตจำนงอันเป็นกุศลเพื่อแบ่งปันความสุข จากสุนทรียภาพแห่งศิลปะ ไปสู่โอกาสในการช่วยเหลือสังคม กองทุนศิลปาศรีจึงถือกำเนิดขึ้นด้วยกลุ่มคนเล็กๆกลุ่มหนึ่งที่ประกอบไปด้วยสมาชิกที่มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์และทัศนคติที่ดีรวมไปถึงน้ำใจจากท่านศิลปินแห่งชาติทั้งหลาย ศิลปินระดับครูบาอาจารย์ที่มีชื่อเสียง และศิลปินรุ่นใหม่อีกกว่า 30 ชีวิต ซึ่งได้ตระหนักถึงโอกาสอันนี้ ที่จะได้ช่วยเหลือแบ่งปันสังคมด้วยการสร้างสรรค์นิทรรศการศิลปะเพื่อรวบรวมแสดงผลงานของศิลปินทุกท่าน เสมือนหนึ่งเป็นศูนย์รวมศักดิ์ศรีแห่งเราศิลปินซึ่งเป็นที่มาของชื่อกองทุนนี้ ศิลปะ กับศักดิ์ศรีที่แสดงถึงศักดิ์ศรีและความงามสง่าของเหล่าศิลปิน โดยรายได้ส่วนหนึ่งของกองทุนจะได้นำไปช่วยเหลือสังคมทั้งในด้านเยาวชน สิ่งแวดล้อมและผู้พิการ ซึ่งได้แก่ สมทบทุนมูลนิธิมนุษย์ล้อเอเชียประเทศไทยในวาระฉลองครบรอบ 10 ปี และมูลนิธิสวัสดีไทยในโครงการสร้างสรรค์สังคมให้มีคุณภาพ สนับสนุนการพัฒนาคนและสังคมท้องถิ่น ให้มีศักยภาพในการพัฒนาตนเองให้เกิดความยั่งยืนในทางเศรษฐกิจ สังคมและสิ่งแวดล้อม จึงขอขอบพระคุณทุกท่านที่ให้โอกาสและสนับสนุนมาณโอกาสนี้ ศิลปาศรี ศูนย์รวมศักดิ์ศรี แห่งเหล่าศิลปิน
ก้าวร่วมใจ คนไทยไม่ทิ้งกัน
สนับสนุนโดย ชูชีปลาซาดีนตราสามแม่ครัว บางกอกเฟอร์นิเจอร์โชว์ 2009 21 ถึง 29 พฤศจิกายนนี้ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ นี่คือหนึ่งตัวอย่างผลงานที่เราจะได้ชมกันครับ ส่วนหนึ่งจะนำมาที่รายการให้ได้เห็นกัน นั่นก็คืองานศิลปาศรีครั้งที่1ครับ The Art at 8 ทองหล่อครับ
ค่ะ
งานนี้รายละเอียดเป็นอย่างไรมีศิลปินท่านไหนบ้าง แล้วเราจะร่วมกันเพื่อที่จะทำบุญได้ด้วย เพื่อทำบุญให้กับที่ไหนได้คุยกันนะครับ ท่านแรกครับเป็นกรรมการที่จัดงานศิลปาศรีครั้งที่1ครับคุณนิวัฒน์มหาบุญครับแล้วก็ตัวแทนศิลปิน2ท่านคืออาจารย์ชาลีสดประเสริฐอาจารย์สมศักดิ์สมโพชานนท์แล้วก็ตัวแทนมูลนิธิ มิตรภาพ มนุษย์ล้อเอเชียประเทศไทยครับมิสเตอร์มาซาโอกะครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ
สวัสดีทุกท่านค่
สวัสดีท่านเลยค่ะ
สวัสดีครับ
ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ใครเป็นใครเอ๊ะยืนกันตั้งหลายคนเดี๋ยวค่อยถามไปทีละเรื่องนะครับคุณ
อ่า
ใช่
นิวัฒน์ก่อนครับพูดถึงงานนี้หน่อยครับศิลปาศรีครั้งที่1ที่จะจัดมีอะไรให้ได้ดูบ้างครับ
ครับผม ครับ เป็นงานที่รวบรวมศิลปะทั้งจิตรกรรมประติมากรรมนะฮะทุกๆ
ครับ
อืม
แขนงเนี่ย
ครับ
ค่ะ
มาแสดงให้กับประชาชนได้เห็นพร้อมๆกัน
อ่า
นะฮะบางครั้งอาจจะไปเห็นที่โน่นที่นี่ที่นั่นนะฮะแต่
ครับ
ค่ะ
ครั้งนี้จะได้เห็นพร้อมกันหมด
มางานเดียวเห็นครบเลย
โอ้โห รวบรวม
ครบเลย
ค่ะ
โอ้โห
นะฮะ
ปกติ
ศิลปะบวกอะไรคะทำไมเป็นศิลปะสี
ฮะ
ศิลปะนี้บวกกับศักดิ์ศรีของศิลปิน
อื
โอ้โห
นะครับเพื่อส่งเสริมว่างานของศิลปินประเทศไทยเนี่ยเป็นยังไง
ม อื
ครับ
ส่วนหนึ่งก็เพื่อจะให้ต่างชาติได้เห็นด้วยว่า
ม ค่ะ
ครับ
งานของประเทศไทยเนี่ยเป็นยังไง
โอ
อ้าวงั้นเรา
นะฮะ
้เยี่ยมเลย
ดูกันเลยว่าเป็นยังไงดีไหมครับ
ครับครับผม
ค่ะ
อาจารย์ชาลีก่อนดีไหมครับ
อ่า
ครับผม
อาจารย์ครับตัวอย่างผลงานที่วันนี้อาจารย์นำมา
อ๋อ
เอาเลย
ครับ
ครับผม
อธิบายตัวอย่างผลงานเลยนะ
คือถ้าเผื่ออธิบายตัวอย่างผลงานนี่อาจจะแคบไปสำหรับตัวเองนะครับผม
ค่ะ
ครับ
อยากจะพูดในนามของศิลปินทั้งหมด
ได้ได้ได้
ครับ
ศิลปินทั้งหมดเนี่ยเรารวบรวมกันมาได้ประมาณ40กว่า ศิลปินนะครับแล้วผล
ค่ะ
อ๋อ
งานเนี่ยหลายร้อยชิ้นนะครับ
อืมอืม
ครับ
เพราะฉะนั้นก็อยากจะพูดให้
อืม
ท่านผู้ฟังทางบ้านได้ทราบว่า
อืม
ศิลปินเนี่ยสร้างงานศิลปะ
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเมื่อสร้างแล้วเราก็ต้องแสดงงานศิลปะเพราะ
ครับ
ใช่
ฉะนั้นถ้าเกิดว่าทางใครที่เชิญแสดงแล้วก็มีผลสำหรับเด็กสำหรับการร่วมทำบุญเนี่ยเรายินดีครับ
อืม ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นศิลปินที่ เราเชิญมาหลายร้อยคนเนี่ยนะครับหลายร้อยภาพ
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าถามว่ามีใครบ้างขออนุญาต
ค่ะ
อืม
เรียนว่ามีศิลปินแห่งชาติหลายท่านนะครับเป็นต้นว่าอาจารย์พิชัยนิรันดร์
ครับ ครับ
อืม
อาจารย์กมลทัศนานชลี
ครับ
อืม
อาจารย์ประหยัดพงษ์ดำ
ครับ
อืม
แล้วก็อาจารย์อิทธิพลตั้งชโล
ค่ะ
อืม
แล้วก็อาจารย์ หลายหลายท่านที่นำผลงานมารวบรวมแสดงเนี่ยเพื่อที่จะช่วยเหลือทางด้านมนุษย์ล้อคือเด็กที่อาจจะขาขาดแขนขาดอะไรต่างๆเหล่านี้นี่ก็เป็นสิ่งที่เรารวบรวมมาแสดงให้กับประชาชนได้ทราบนะครับ
ครับ ครับ อืม
ค่ะ
ครับ
ทีนี้ศิลปะเนี่ยเป็นสิ่งที่ มีความงามความสวยความดีเพราะฉะนั้นเราก็หยิบยก รูปต่างๆเนี่ยมาแสดงให้เห็นนะฮะ
อืม ครับ
ทีนี้หันมาถึงรูปผม
อย่างรูปของอาจารย์
ครับผมเองเนี่ยเป็นครูบาอาจารย์มาตั้ง40กว่าปีแล้วก็แสดงผลงานมา40กว่าปีแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
มีความรู้สึกว่าตัวเองเหมือนเรือจ้างหรือว่าเหมือนเรือที่ส่งลูกศิษย์ให้ไปถึงฝั่งอะไรเงี้ยนะครับ
อืม ดูแล้วเหงาๆด้วยนะอาจารย์นะ
ก็เป็นคนเหงาครับ
เออ
ต้องการความอบอุ่นเหมือนกันนะคะ
ครับผมครับ
ครับเป็นภาพเขียนโดยใช้
ค่ะ
อ่า
สีอะไรฮะ
สีน้ำบนกระดาษครับ
อื
ครับ
ครับ
อันนี้ก็
ม
สีน้ำอย่างเดียวเลยนะฮะ
จะมีโชว์แล้วก็จำหน่ายที่ในงานด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
มีอีกหลากหลาย
ครับ
ครับ
มีคนจองไปยังครับอาจารย์ครับ
ยังเลยครับ
ยังนะฮะครับ
ครับผมก็รอ
ค่ะ
อืม
ท่านผู้ฟังทางบ้าน
ครับ
ค่ะ
เนี่ยนะครับแล้วอีกรูปหนึ่งที่
อ่า
ฮะ
อยากจะโชว์ก็คือรูปของอาจารย์พิชัยนิรันดร์
ภาพนี้ครับ
ซึ่งเป็นศิลปินแห่งชาตินะครับ
อ่า
ครับผม
abstract นิดนึงนะคะ
ครับ
สวยมากๆเลย
นี่ก็เป็นเกี่ยวกับสรรพชีวิตที่อาจารย์พิชัยนิรันดร์ศิลปินแห่งชาติท่านสร้างไว้ประมาณรูปนี้ประมาณ10 ปีแล้วครับ
โอ
โอ
อืม้
ครับผ้มเราก็นำมาแสดงด้วยอาจารย์พิชัย
จำหน่ายด้วยไหมฮะ ถ้ามีผู้ที่อยากจะเก็บงานเอาไว้
จำหน่ายด้วยครับ ครับครับยินดีครับ
ได้นะฮะครับ
อืม
ทีนี้อาจารย์พิชัยคือใคร
ครับ
คือศิลปินคนไทยที่มีชื่อเสียงมากแล้วก็เคยแสดงผลงานทั่วโลกมาแล้ว
ครับ
ค่ะ
และผลงานที่พวกเราได้เห็นกันอยู่เสมอๆก็คือธรรมจักรใหญ่ที่สุดในโลกที่พุทธมณฑลนะครับท่านเป็นคน
ครับ อืม
ออกแบบแล้วเป็นคนก่อสร้าง
ค่ะ
ครับ
เป็นคนทำอะไรในนามของกรมศิลปากร
ครับ
โอ้โหแจ๋วเลย
มา คิดว่าเกิน10 ปีครับกว่าจะเสร็จ
ก็สุดยอดท่านหนึ่งเลยนะฮะครับ
โอ้โหสุดยอดสุด
ครับผม
ค่ะ
ยอดโอ้โหนี่
มาชิ้นนี้ฮะ
ครับให้
ชิ้นนี้ก็น่าสนใจ
ไปถอดฝาบ้านใครเข้ามาครับอาจารย์สมศักดิ์นี่เป็น
ท่านบัว
อ่า
สังกะสีนะครับ
สังกะสีนะคะเนี่
ครับ
แต่ไม่บอกไม่รู้นะคะ
ยมีสนิมด้วยเนี่ยมีสนิมเนี่ย
อ่า
ครับผม
นี่สนิมโชว์อยู่เนี่ย
ครับ
แรงบันดาลใจยังไงฮะอาจารย์ครับเล่าให้ฟังหน่อยครับ
เป็น คือ concept การทำงานผมนี่คือ สังกะสีเก่าเล่าเรื่องไทยครับ
อ๋
อ๋อ
ครับ
อ
คือ
โหสวยมาก
เล่าเรื่องคือเรื่องโบราณนะฮะ
ครับ
อย่างเช่นวิถีชีวิตเนี่ยวัดสะเกษเมื่อประมาณ100 กว่าปีที่แล้วครับ
ครับ
อืม
ครับแล้ว
โอ้สวยมากเลยนะ
สังกะสีแบบ
มากอืม
คือเขามีความเก่าครับแล้วรอยสนิมก็สวย
ครับ ที่เห็นสีน้ำตาลตรงนี้คือสนิมจริงเลยนะฮะสนิม
มี คือรอยสนิมจริงฮะ
มีตะปูด้วยมีตะปูเลยตอน
จริงเลย ตะปูด้วย
ตะปูก็ของจริงครับ
โค้ชมองเห็นโค้ชมองเห็นรายละเอียดเลยครับตะปูยังตอกอยู่เลยนะฮะอ๋อ
ครับ ฮะ
อืม
คือช่วยให้ภาพเนี่ยเก่าสมจริงอะครับ
โอ้โหสวยมาก
ครับ
ครับ
อืม
อืมแต่พอ
เพิ่มจิตวิญญาณเข้าไปในภาพครับ
ๆอืม
ครับผม
ครับผมจึงเลือกใช้สังกะสีครับ
สวยงามมาก ครับผมแล้วก็ด้านนู้นมีประติมากรรมหนึ่งชิ้นนะฮะที่นำมา
อืม อ่านี่ก็สวยมากเลยโอ้โห
ครับ ก็มีทั้งจิตรกรรมและประติมากรรมในงานนี้
ครับภาพพิมพ์แล้วก็เป็นศิลปะผสมนะครับสื่อผสมครับ
นะครับ ภาพพิมพ์ด้วย ครับ ครับผมคุณนิวัฒน์ครับที่บอกว่ามี
ค่ะ
ครับ
ใครอยากจะทำบุญ
ครับ
ก็ร่วมด้วยได้ยังไงครับ
เชิญได้เลยครับก็เราก็จะมีอย่างหนึ่งก็คือทางมนุษย์ล้อเขาจะมีตู้บริจาคนะฮะ
ครับ อืม
มีภาพเขียนที่วาดด้วยเด็กพิการเนี่ยนะฮะ
ครับ
อ๋อมีด้วย
วาด มาจำหน่ายเพื่อหารายได้เข้ากับมูลนิธิเขา
อืม
อ๋อ
บางท่านก็วาดด้วยปากอย่างเดียวเลยนะครับ
แล้วคะ
ครับ
ครับอย่างอื่นไม่มีอวัยวะอย่างอื่นไม่มี
อ๋อ อ๋อ
ท่านก็วาดกัน
อืม
อืม
ด้วยปากแล้วก็นำมาหารายได้เข้าตรงนี้นะครับ
อืม
ครับ
อืม
ครับก็อยากจะเสริมว่า เงินต่างๆเราจะมอบให้กับศิลปินที่ใช้ปากเขียนรูปหรืออาจบางท่านอาจจะขอโทษใช้เท้า
ครับ อืม
หรืออะไรอย่างนี้นะครับก็เป็นสิ่งที่น่าสงสารสำหรับมนุษย์เราในปัจจุบันนี้นะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ก็หนึ่งในศิลปินที่เห็นนี้มีชาวญี่ปุ่นท่านหนึ่งนะคะมิสเตอร์มาซาโอกะนะคะมาในงานนี้มีอะไรมาแสดงมีอะไรมา
ครับผม
เป็นตัวแทนมูลนิธิมนุษย์ล้อนะครับที่เราจะไปทำบุญด้วย
ค่ะ อ๋อแล้ว คราวนี้มาก็จะมาร่วมรับเงินบริจาคด้วยใช่ไหม
ครับ
ใช่ครับ
คะจะมีอะไรเชิญชวนคุณผู้ชมบ้างไหมคะ
มูลนิธิมนุษย์โล
อืม
เอเชียประเทศไทยของเรานะครับ
ครับ
ก่อตั้ง ขึ้นมาเพื่อช่วยเราคนพิการโดย
ค่ะ
อืม
สร้างสังคมไร้อุปสรรค ต่อคนพิการนะครับ
ค่ะ
ครับ
อืม
ขณะนี้เราเน้นเด็กพิการ
ครับ
โดยส่งเสริมคนพิการให้ไปเรียนหนังสือเพื่อเป็นผู้ใหญ่ดี ต่อประเทศไทยของเรานะครับ
อืม
ค่ะ
แล้วก็ พอดีนะครับมูลนิธิของเราได้ปีนี้ได้ครบ10 ปีนะครับ
ค่ะ
อืม
งานกุศลเพื่อสังคมอย่างนี้นะครับพวก เรา ถือว่าโชคดีมากๆนะครับ โดยนำรายได้นี้กันนำรายได้จากงานนี้นะครับ
ครับ
จะซื้อรถเข็น
อื
ให้เด็กคนพิการนะครับผมคิด
ม
ค่ะ
ว่า ขอขอบคุณคุณศิลปาศรี
ครับ
แล้วก็
อืม
นักศิลปิน
ครับ
ระดับชาตินะครับขอขอบคุณ
ครับ
ค่ะ
มากๆอยู่แล้วนะครับ
ครับผม
คนพิการเองก็มีงานมาโชว์ศิลปินก็มีงานมาโชว์นะคะโอ้โห
ใช่ครับใช่ครับครับ
ครับ
เป็นความสามารถของสองอย่าง
เชิญชวนเลยครับคุณนิวัฒน์ครับเชิญไปชมงานจัดวันไหนถึงวันไหนแล้วก็ดูได้ที่ไหนยังไงครับ
ครับ ท่านผู้ชมครับงานนี้จะเริ่มวันที่เริ่มแล้วนะครับและจะมีไปถึงวันที่30คือสิ้น
ครับ
ค่ะ
เดือนนี้นะฮะ
ครับ
งานนี้ถือโอกาสว่าสิ้นปีนี้เราจะมอบสิ่งดีๆให้กับ
อืม
คนอื่นนะฮะคนที่เราเคารพคนที่เรารักเนี่ยเราก็ถือโอกาสนี้ได้ทำบุญไปด้วยนะฮะ
ครับ ครับ
ผ่านภาพผ่านผลงานของศิลปินแห่งชาตินะฮะ
ครับ
เป็นโอกาสสวัสดีปีใหม่กับเขา
ครับจัดที่
ครับจัดที่อาคารดีเอสทองหล่อนะครับเข้าซอยทองหล่อไปแล้วอยู่ติดกับธนาคารกรุงเทพนะครับ
ครับ ครับถ้าเข้าจากปากซอยทองหล่อก็อยู่ขวามือนะฮะ
อยู่ขวามือนะครับ
ครับอาคารดีเอทองหล่อ
อาคารดีเอสทองหล่อนะครับ
ครับผม ขอเชิญเลยนะครับใครสนใจไปได้ถึงกี่โมงฮะปิดกี่โมงครับ
ปิด 3 ทุ่มครับเปิด
ปิด3 ทุ่มนะ
10 โมงเช้าถึง 3 ทุ่มครับ
ครับผม
ค่ะ มีผลงานเป็นร้อยๆชิ้นเลยนะคะแล้วก็ไปพบ
ครับ
น่าสนใจ
กับตัวจริงเสียงจริงของศิลปินระดับชาติกันด้วย
ไปทุกวันไหมฮะไปทุกวันไหมครับอาจารย์ชาลีอาจารย์สม
เกือบครับ
เราเกิดมาแล้ว
ศักดิ์เกือบนะฮะ
เกือบเกือบครับ
โห
ครับ
ค่ะ
ก็ไปเผื่อชมแล้วขอลายเซ็นพูดคุยกันได้เลยนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณทุกท่าน
ครับได้ครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะที่เกียรติ
เลยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่
มาค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ เดี๋ยวช่วงหน้าครับเราจะมาเพิ่มพลังใจพลังชีวิตกันกับโค้ชนะครับส่งคำถามมาเลยครับ 422-1899 ครับ
ก้าวร่วมใจ คนไทยไม่ทิ้งกัน